3 Dinosaurs ขอเสนอ
3ไดโนเสาร์เล่าเรื่องสัตว์
เจ้าหมึกยักษ์หลายใจ นี่รู้ไหมว่าหมึกยักษ์มีหัวใจมากกว่าหนึ่งดวง
แปลว่าหมึกยักษ์เป็นพวกหลายใจเหมือนดารานักร้องเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นหมึกยักษ์น่ะมีหัวใจมากกว่าหนึ่งดวงจริงๆมีหัวใจมากกว่าหนึ่งดวงเราไม่แย่งกันเต้นเหรอไม่แย่งหรอกเพราะหัวใจ3ดวงของหมึกยักษ์จะแบ่งกันทำหน้าที่หัวใจที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดอยู่กลางลำตัวคอยสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วตัวส่วนหัวใจอีก2ดวงจะเล็กกว่าอยู่ที่เหงือกทั้งสองด้าน
ว้าวฟังดูมหัศจรรย์มากเลย
แล้วเวลาว่ายน้ำหัวใจดวงใหญ่สุดจะหยุดทำงานปล่อยให้อีก2ดวงช่วยในการสูบฉีดเลือดและหายใจสุดยอดเลยเจ้าหมึกยักษ์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ
3 Dinosaurs.